สวัสดีพี่น้องสด็กพี่น้องอม,มันนี่โคโค่สิบไปเอาหมูไปส่งพี่น้องเอาไปขายนะนำเขาไปเอาหมูกับพี่น้องไป,งโคโคไปพี่นอ้องโคโค่ไปแล้วพี่น้องโคโค่ไปแล้วเอาหมูไปแล้วส่งหมูมา เสาเนาะมีูกข้าวมันสั่งมามก็ไปส่ไงไหไปปะไปเาไปต่อจาเนทางบ้นงรงแรมไปก็ประมาณ2หลักไปก็ต้อ,องมา โคบโโไปแล้วตอนส่งโมงเลยเนาะแต่สาวพี่น้องเลยลูกข่าวเป็นสั่งแต่สาวสาวั่งโงมาก็าจอาสิไปเขาหอพี่น้องเก็บบาวันที่ใช้มูดดำนี่แหละไปเก็บบาเนาะต่อของแรกก็ได้มาส่งฝนเป็นสั่งบ้านเดียวกันถตงมาพาันไล เอาหมูมาเปี่ยนเอาม้าไปไหนเอาหมูมาเปี่ยนกับมานี่ไปไหนสามตัวนี่ออกมวสิกฟอบมวสิกฟอบอยย่างมอนแล้วแล้ะไปชงยางเอยคันจ้เจ้าียวยางเยไปเมแอ้วก็ไปชงอยย่างมันยังไงมันต้องบริการเต็มที่ไม่ชงได้ก่อนเหยพันเจ Chào ngân đoạn này mươi năm ngân này khô khô hoa Má hoa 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 Má hoa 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 đi hoa phân hoa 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 Nói mà có không chắc ngân gì cái út nè, nó còn nằm Sao loại, à, loại đây vào Bố mình bánh ạ, tôi bây loại đâu vậy Đi dạo về phát năm mấy Hỏi đi mà Nhanh như loại nâng bọn ạ Để đây <chục> này chụp chụp Nhanh như loại nâng bọn Mì bộ, loại nâng, không phải loại nâng tít nì rồi đấy bọn ạ Tít nì sao Trông nhang rồi đấy Đi, loại nâng rồi Không mày sao Mày Còn phương โอ้ปลาบ้าขอบใจไร่เเอนๆุอยานโ้กไโอ้ขอบอกขอบใจน้ำเสียเพื่อนนี่โกับลยเนาะี้เนาะโอ้มันมันมันจะไปเกบปลาเาเดินๆไเลยเนาะแต่สาวๆเลยมันโศกมาแล้วมาเนี่ย107เนาะ1 7โศกไปเลย อะไรครับขอบใจทั้งท่านะ้วก็เป็นเอฟซีพร้อมเนาะท้ายเนาะอยู่ดีมีแหงเด้อไปแก่คนแก่บ้างอ่ะชมสมมุ่งมั่นปรารถนาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะจบให้มากให้ลำให้รวยปีใหม่ะเนี่พี่น้องบ้านเนาแต่เจ้าเสิเนี่ยเจ้าเลี้งรถจักรอาจจะดังเลยพี่น้องเนาะสล่งเลย เออทางมาแต่ส่งหมูแล้วเพิ่นก็สิมาเกื้อหมูพี่น้องไปได้สิของเพิ่นเมื่อก่อนก็ก่อนเพิ่นสิไปโรงเรียนเพิ่นก็สิเกือมูแต่เช้านี่เพิ่นสิมาส่งส่งให้อบ่นั่นแหละอแล้วพออแล้วครับงู Nó này Mặc gà sao sọng Nó nhang luôn Nhang luôn Không. Khủ luôn Khủ gà luôn Nó nhang luôn vậy uhm. Tông chập Mua cái lồng hiu พอพันเด้อะเดินพอพันร่วงกันเลยพอพันเนาะฟังกันคู่น้อยมาพี่ตัวคูน่น้อยน้อยกับมาคอกนี่เศ้พาพี่น้องเอ้ยเกือบมูหลอกเสียวๆเหมือนนี่ยังไงอยู่ในมูน้ำมาเลยแหละพี่น้องเขา่าก็ยับยมุทนาเกีียวหมาบันทิดวันยังเฉียงเฉลี่กเกีียว ขนองปูมากิหมูเกิดหมูก่อนอ้ยมาเกิดหมูน้องตากห้ามใส่ห้ามเขาไม่ห้ามเขาไม่เลยมันจากบูดห้ามเขาไม่ป็นก่อนเขาเหัวแหงเรามาซีทำามมันกับดเข่าเฉลยของซีหน่อย เป็นมันจะนคนเขาลายคนละขบเชื้ ไของเม่อกนี้ไก่จะออกลูกในเดือนสิบสองสักนน่นี่นี่นี่พอกใหม่นะใส่พอกปูนด้วตอนนี้นี่ก็จะออกเดือนสิสอักคนที่กันแม่นี่ออกที่แลรวน่าตอนนะ นอนกองกันเลยหนาวอากาศอากาศจะเย็นๆด้นึงวานิอากเย็นๆนะนงเปปากว้เนาะใกล้กับสิคกินน้ำมูนี่เราบครอยเกลือตกใเนาะหัรกันกินับสิคกินน้ะหาวานมมูน้ำยังโปกเกลือละ ใส่ทำอะไรก็ใส่หัวหรนนัก <C anya. S 2> ็แกเป็นน้ำมวกเขานี่ยนั่เขามาเดีอมันนี่เอากรเอาน้เขามานั่เขาพอมูดำมากินงนเขาจะเติมหัวหารเติมหัวหารให้จะหน่อยหนึ่งควนให้ใหญ่ไวมันจะไก่ไก่สิผสมพันธุ์เลยม่เนา ประมาณเดือนปลายกันพื่เร,ระผสมพันธุ์ได้แหละออกกรที่ใสมือปรผสมพันธุ์ก็สี่เดือนร้อยซิี่วันก็นออกอีกนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอบอ,อกขอบใจนะพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฮะโบ่ใกล้ใกล้ยังล่ะสียังก็บุเห็นเลย ใกล้คันบ่อันไก่ไก่ตีบ่ใกลยังโอ้ไก่ตีบ่เคยเห็นเนาะมีแต่เนี่ยนี่แล้วไปเบิ่งดูขึ้นบุคเห็ยนแล้วมาใกล้เนี่ยมีแต่ไก่เทากำหมูขายบ่เออขายหมูส่งหมูมาที่ส่งหมูเขาของสายหลักอยู่บ้านหน่อยบุคเห็นได้ไก่มาปุ่นเลยร้อยเลยเออไก่ มันอันปีสีมาผมแลบจังสิคือเนี่ยออาพอพันน้องคนมาหาเลาะหาไก่คนพี่น้องไก่ไก่ดีไปเฮียน้าพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กองแรมเนี่ยนะพี่น้องเออก็ขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหนานะพี่น้องเนาะอ่ะน้องโคโ้กกะเสือมุ้งเลยพี่น้องเออเสือมุใจ